โอ้ เอ๊ะทำไมที่นี่ถึงฮิตกันจังนะ ที่นี่เลย The Camp Tanaosri มาดูซิที่นี่มีอะไรดี เมนู snack ของกินเล่นก็มีด้วยนะ ตกโหดเหมือนโกรธแดด ฟังเสียงน้ำไหล กับบรรยากาศ จุดลงทะเบียนกับจุดสั่งกาแฟ อยู่ตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เลยที่นี่ราชบุรี แคมป์ตะนาวศรีมาเจอกันอีกแล้ว ก็อากาศมันร้อน อยากได้แบบลำธารอะไรอย่างงี้ นั่งหน้าเต็นท์บรรยากาศชิลๆกับต้นไม้เยอะ
มาทักเพื่อนๆหน้าเต็นท์เลยนะเอ้ยในน้ำ
ๆ <laughs> ในน้ำ
วันนี้มาสวัสดีนะในน้ำ
ใช่ใช่เนาะก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วแหละ แดดร่มลมตกก็เลยพามาดูวิวรอบๆลานกันนิดนึง เนาะยังไงก็เดี๋ยวเราว่าเราจะกลับทางน้ำ เดินมาทางบกเดี๋ยวเราจะกลับทางน้ำ
อ่า
อ่ะดูซิว่า
ล่องไปเลย
ทางเนี้ยมันจะมีอะไรเด็ด เนาะไปกันค่ะ นี่เพื่อนๆเต็นท์เรากางอยู่ตรงนู้น โหหน้าหาดเลยเชียวแหละ แม่มุมนี้มุมมหาชนจริงๆ เพื่อนๆเราจะพาไปดูห้องน้ำกันอยู่นู่น ที่เราเห็นนะรถเข็น มีบริการ3ลำ
อืม
ดีดีแต่เขาก็มีให้บริการนะดีนะดีนะ
เผื่อว่าใครไม่สะดวก
จ้ะ อย่างแรกมาถึงเลยเจอห้องน้ำหญิงจ้า ตรงกับทางขึ้น
ห้องน้ำชายครับสวยทีเดียว โอ้ มีห้องน้ำทั้งหมด8ห้องนะครับ แยกระหว่างห้องอาบน้ำและห้อง สุขา ส่วนฝั่งนี้ อ่างล้างหน้า2กับอีกข้างหนึ่ง2เหมือนกัน สุขาครับผม ห้องอาบน้ำ กว้างมากเลยล่ะ เพื่อนๆก็มาใช้บริการก็อย่าลืม ถอดรองเท้าด้วยนะ
เรามาดูจุดล้างจานกันนะเพื่อนๆ นี่มันจะอยู่ระหว่างห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงเนาะ เข้ามานี่ก็จะเจอก๊อกแยกฝั่งฝั่งละ2เนาะแล้วก็จะมี ถังทิ้งขยะไว้ให้ทั้งหมดที่เห็นมีอยู่3ถังใหญ่ๆเลยจ้า ยังไงเพื่อนๆก็แยกเศษอาหารด้วยนะ
อืม
ส่วนตรงก๊อกเนี่ย โอ้น้ำไหลดีเลยทีเดียวแต่ว่าไม่มีน้ำยาล้างจานเนาะ จ้ะยังไงเพื่อนๆก็เตรียมมาเองเลยค่ะ
อ่า
หน้าห้องน้ำหาจุดทิ้งขยะได้จากไหนที่นี่เลยหน้าห้องน้ำชายกับหญิงจ้ะ เพื่อนๆเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนู่นแคมป์ที่เราเดินผ่านมามันเป็นคาเฟ่เล็กๆของทางลานนะ
อืม
โหดูชิลแท้
อืมอยู่ใต้ต้นไม้
เดี๋ยวว่าจะไปใช่เดี๋ยวเราว่าเราจะไปสั่งอะไรกินสักหน่อยตรงนู้น
ใช่
จ้ะ ไปกันค่ะ เมนูเต็มเลย ตามนี้เลยจ้า เดี๋ยวไปชิมรสชาติกัน มาเอาไอติม มีรสอะไรบ้างตามนี้เลยไหมคะ ตามนี้เลยไหมคะ เฮ้ยอะไรบ้างเอาเปิดดีกว่า เห็นไหม ไม่เห็น <laughs> ค่ะ เอ๊บขอบคุณค่ะมาแล้ว กับอันนี้2อันถึงไหมไม่โอเคขอบคุณค่ะ พักกินอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วป้าเพื่อนๆจะพาไปเดินดูลำธารกันอันนี้แม่น้ำพาชี
ใช่ไหม
คลองพาชี
อ่า
จ้ะ น้ำจะใสแค่ไหนไปดูกันจ้ะ
อยู่หน้าเต็นท์อะไร
จ้ะ บ่ายค่อยๆดูเล่นน้ำกันสนุกเลย
สนุกใจเลย
นี่ วันนี้เรามาช่วงเทศกาลนะคนจะเยอะนิดนึง
หยุดยาว
ใช่โหดูดิชิวๆ
อืม
เย้ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวนะ เดี๋ยว ตกแต่งซะสวยเชียว ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนๆ ที่นี่เขามีไฟส่องสว่างให้ติดตามต้นไม้นะ บรรยากาศยามเย็นจ้า ที่นี่แมลงหวี่ค่อนข้างเยอะเลย ยังไงก็อย่าลืมเตรียม อุปกรณ์ safety กันมาด้วยนะคะ น่ากินเชียวเพื่อนๆ ยังไงขอตัวย่างก่อนนะคะ อร่อยไม่อร่อย
ผัก
ตุ้ยเลยจ้า แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ สองทุ่มครึ่ง อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 28 องศา ก็ไม่ได้ถือว่าร้อน
ไม่เย็น
แต่ก็ไม่เย็น <laughs> เนาะต้องเปิดพัดลมช่วยเอานิดหน่อย ก็น่าร้อนเนาะ ก็สำหรับคืนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวคงนั่งชิลๆกับบรรยากาศ แล้วก็เดี๋ยวคงนอนแล้วแหละ แต่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเดี๋ยวจะถ่ายรูปบรรยากาศยามเช้าให้ดูค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ แหมบรรยากาศตอนเช้า หลายคนทยอยตื่นกันแล้ว โซนจุดถ่ายรูปเบาๆ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
จริงๆรอบลานทั้งหมดนี้สามารถกางเต็นท์ได้หมดเลยนะ เลือกตามชอบเลย ถ้าเป็นโซนด้านหน้าก็จะติดแม่น้ำหน่อย ส่วนโซนตรงกลางก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ โซนร้านค้าค่ะเพื่อนๆ เห็นถังน้ำแข็งแล้วสบายใจ ความใหญ่ของต้นไม้ รับรองว่าร่มแน่นอนค่ะ และแล้วฝนก็ตกจ้า คลายความร้อนไปได้บ้างค่ะ แต่ก็ <laughs> แต่ละบ้านนี่แต่งเต็นท์กันเต็มที่เลย มีเมนูอะไรบ้างเอ่ย
เยอะเลย
นี่ตามนี้เลยค่ะ
นี่เราฝั่งนี้
<laughs> ยังไม่ทันถ่ายเลย <laughs> หมดไปแล้ว <laughs> หิวจัด ไม่นะคะ อากาศมันร้อน ก็รู้แล้วแหละว่าทำไมที่เนี่ยคนถึงมาพักกันเยอะนัก ทำไมที่นี่ถึงจะเป็นลานที่ฮิตนัก ตอนนี้รู้แล้ว ก็แค่ อยู่ติดริมน้ำ มีน้ำให้เล่น มีห้องน้ำกว้างๆ มีหญ้านุ่มๆ
ใช่
นะ แค่นี้เอง
ใช่เลย
เท่านั้นเลย ซึ่งเป็นความฝันของคนรักการกางเต็นท์อยู่แล้ว <laughs> อ๋อ
อืม
และที่สำคัญนะ รู้สึกว่าน้องหมาน้องแมวเข้าได้
อืม
สัตว์เลี้ยงเข้าได้ก็ดูแลกันดีๆ
อ่า
แล้วก็ร่ม ถ้าอยู่ใต้ต้นไม้ร่มทั้งวันจริงๆเลยแหละอ๋อค่ากางเต็นท์คนละ200
ค่าทางไป
บาท
อืม
แล้วก็ยังไงเนี่ยต้องจองมาก่อนนะ
ใช่จะมาก่อนดีกว่า
เพราะว่าถ้าไม่จอง มันจะ ไม่มีที่สวยๆ
อืม
เพราะว่ามุมมหาชนจะอยู่แนวติดกับริมลำธารแต่ถ้าไม่ได้จองอาจจะต้องแบบ
มีน้ำ
อยู่โซนในๆหน่อย แต่ว่าก็วิวสวยเหมือนกัน เพราะมีจุดถ่ายรูปอยู่ ยังไงเพื่อนๆก็ตามรอยมาได้ค่ะ ที่นี่แนะนำ ลานฮิตจริงๆ โอเคสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับฟรีไทม์ยามว่าง โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ